พบกับเราทีมทนายความดอกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมทีมดอกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้จะมาแชร์นะครับว่ากรณีเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับได้ขับขี่รถยนต์ชนท้ายบุคคลอื่นนะครับ โดยผู้ขับนะครับเอาประกันภัยไว้กับบริษัทประกันภัยเนี่ยนะครับผลเป็นยังไงนะฮะจึงนะครับมีปัญหาได้ว่านะครับบริษัทประกันภัยเนี่ยต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายหรือไม่นะครับและหากว่านะครับบริษัทประกันภัยต้องจ่ายเงินค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่บุคคลภายนอกแล้วนะฮะสามารถดําเนินการอย่างไรต่อผู้เอาประกันภัยต่อไปนะฮะ หลักกฎห,หมายทั้ง่าวที่เกี่ยวข้องก็คือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา887ราะความว่าอันว่าประกันภัยคำจุนนั้นคือสัญญาประกันภัยซึ่งผู้รับประกันภัยตกลงว่าจะใช้ค่าสินใหม่ทดแทนในนามของผู้เอาประกันภัยเพื่อความวินาศภัยอันเกิดขึ้นแก่บุคคลอีกคนหนึ่งและซึ่งผู้เอาประกันภัยจะต้องรับผิดต่อบุคคลซึ่งต้องเสียหาย ชอบที่จะได้รับนะฮะค่าสินใหม่ทดแทนตามที่ตนควรจะได้นั้นจากผู้รับประกันภัยโดยตรงแต่ค่าสินใหม่ทดแทนนั้นนะครับหาอาจจะคิดเกินไปกว่าจํานวนเงินอันผู้รับประกันภัยจะพึงต้องใช้ตามสัญญานั้นได้ไหมนะครับถ้านะครับในคดีระหว่างนะครับบุคคลต้องเสียหายกับผู้รับประกันภัยนั้นนะครับท่านให้นะครับผู้ต้องเสียหายเลื่กตัวเอา ผู้เอาประกันภ <Iya. S 1> ัยเข้ามาในคดีด้วยนะครับอันหนึ่งนะครับผู้รับประกันภัยนั้นแม้จะได้ส่งค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่ผู้ประกันภัยแล้วนะครับก็ยังหาหลุดพ้นจากความรับผิดนะครับต่อบุคคลที่ต้องเสียหายนั้นไม่ได้นะครับเว้นแต่นะครับตนเองเนี่ยจะพิสูจน์ได้ว่านะครับสินใหม่ทดแทนดังกล่าวนะครับผู้เอาประกันภัยนั้นนะฮะได้ใช้แก่ผู้เสียหายนะครับตามหลักกฎหมายแล้วนะครับ บริษัทประกันภัยนะครับต้องรับผิดต่อบคุคคลภายนอกนะครับจะเอาข้อสัญญายกเว้นความรับผิดเนี่ยมาแก้ตัวว่าไม่ต้องรับผิดไม่ได้นะฮะดังนั้นน่ะคำตอบนะครับก็คือว่าบริษัทปรกกะรก,รรกันภัยนะครับต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะครับอีกคําตอบหนึ่งก็คือนะฮะหากบริษัทประกันภัยนะครับชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้กับผู้เสียหายแล้วนะครับสามารถฟ้องเรียบเบีย ah, เอากับผู้ที่กระทําละเมิดได้นะครับ ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกําลังใจนะครับทางสภาในความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมทีมดรกิติศักด์เนติบดิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ